ทำต้มเลือดหมูกินเองแบบง่ายๆค่ะ ใส่แค่หมูเด้งเลือดหมูและผักกาดขาว ขั้นตอนการทำเริ่มจากนำเลือดหมูไปต้มก่อนหลังจากหั่นเลือดหมูเป็นชิ้น
หลัง
ให้ต้มในน้ำใส่เกลือที่เดือดจัด เป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะคะ เพราะมันจะช่วยให้เลือดหมูไม่แตกตัวเป็นขุย เลือดหมูที่สุกแล้วเราก็แช่น้ำที่ต้มทิ้งเอาไว้เลยค่ะ หันมาทำน้ำแกงนะคะ ก็ใส่ซุปน้ำเข้มข้นรสหมู จากนั้นใส่หมูเด้งลงต้ม เดี๋ยวนี้สะดวกมากค่ะ หมูเด้งทำมาเป็นหลอดเหมือนเต้าหู้ หยอดใส่ลงต้มได้ง่ายมากประมาณ เจ็ด นาทีหมูเด้งสุก เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปปรุงรสน้ำแกงเพิ่มอีกหน่อย แล้วใส่ตามด้วยผักกาดขาว เสร็จแล้วตักขึ้นใส่ชาม เราจะไม่ได้เอาเลือดหมูลงไปต้มด้วยนะคะ เพราะยังไงมันก็สุกมาแล้ว เราก็เลยใช้วิธีตักแยกทีละเสิร์ฟ โรยต้นหอมขึ้นช่าย ตั้งฉ่าย กระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับต้มเลือดหมูหมูเด้ง เป็นอีกเมนูที่เอาไปทำตามกันได้ง่ายๆ แต่หัวใจสำคัญของเมนูนี้อย่าลืมเอาเลือดหมูไปต้มในน้ำเดือดจัดก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเลือดหมูอาจยุ่ยทำให้น้ำแกงออกมาดูไม่น่ากินค่ะ